สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ มื้อนี้บ่ดอนก็สิมาเฮ็ด เมนูนึ่งไก่เนาะเนาะ ไก่บ้านนี่ นึ่งไก่กินแลงพี่น้องเอ้ยกินกับตำบักหุ่งเนาะ นี่เครื่อง เดี๋ยวบ่ดอนสิเอือบเครื่องเอือบมันก็มี ข่าตะไคร้ หัวฉิงไคร้เนาะ สิ่งที่หนึ่งใส่หม้ออันนี้แหละ หม้อหุงข้าวเนาะเพราะว่าบ่มีบ่มี บ่มีหม้อนึ่ง ครับแนวกินแลงพี่น้องเอ้ยกำลังเฮ็ดแนวกินแลงเพราะว่า บ่ดอนก็บ่ทันได้อาบน้ำอิหยังดอกเราก็คั่วไก่แล้วเนาะไก่ก็ไก่ในคอกตัวเองนี่แหละ ไก่ผู้ ไก่ในคอกตัวเองเนี่ย กำลังหนาว แล้วมาดอนสิเอือบก่อนพี่น้องเอ้ย นึ่งไปเรื่อยกินเนาะ
ที่เจ้าบ่ทุบทุบแหน่มันจั่งเข้ากัน
หือ ทุบหยังทุบไก่บ่
อือ
โอ้ใส่อันนี้ครับ
ใส่หลายมันสิเผ็ด
อืม
แล้วแล้ว ลองนึ่งกินเนาะพี่น้อง บ่ได้นึ่งจักเทื่อส่วนมากจะเป็นปิ้งเป็น คั่วเนาะ นึ่งไก่บ้านแซ่บเดะเนาะ
ได้ใส่ละบัด
ฮะ ก็เอามาใส่นี่โลดติ
ใส่น้ำติ
นี่ หม้อเราก็ได้
พอบ่น้ำซั่น
เออ ใส่หลายหลายไว้โลด ซามไก่มันสิสุก มันเป็นหม้อไฟฟ้า ไฟมันแรง
อืม อันนี้ใส่เพื่อความหอมมันเนาะ อ้าวเหี้ย
เช็ดแหน่เด้อค่ะมันสิช็อต
บ่ชัดแล้ว
โอ้ย เฮ็ดให้มันสะอาด
ใช้ทรายเสียบเนาะ
อื้อ
อื้อ เรียบร้อย
มันเป็นแนวนี้บ่ อาหารเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินอยู่เรือนเนาะ โอ้อย่ามาไก่ไผ่นะลูกไปไปไปอย่าไป
อย่าไก่ไฟลูก เรียบร้อย ถ่ายอีกจัก ชั่วโมงหนึ่งเนาะ หรือว่าชั่วโมงครึ่งพู้นแหละพี่น้องเพื่อไก่สิเปื่อยเนาะ ไป
เออ
เดี๋ยวเรามาลองจะไปหาอาบน้ำก่อน ตอนนี้ก็ผ่านไปหลายชั่วโมงแล้วพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยเป็นตะกินขนาด <laughs> หิวข้าวแห้งนะ มันคือเบอร์ป่ะ อ๋อมันถึกนะก็ น่าสุกเนาะพี่น้องเนาะหนึ่งเป็นหนึ่งใส่นี่ <laughs> เฮ้ยตำมาคุงเลย โอ้ยหนาวเกินหนาวบ่อาบบ่จักเนี่ย โอ้ มันเป็นแต่กินคักแต่บ้านนี้ มันกิ้งเลยสะ
เพิ่นบอกว่าอ่ามันหนาว
นอนอยู่ห้องหัว
เออจงมาให้ลูกเอาแหละ มันหนาวมันตอนเมื่อกัน
เอาบ่วงมาหน่อยเฮ้ยเอาบ่วงมาหน่อยดิ
กลัวซองถูกเลยพี่น้องเอ้ย
ไป
ก็เลยให้เพิ่นนอนซะ
น่ะมัน <laughs> สดไหลนะ
เฮ้ย
เอา ทิปเขา ยับไป มียับไปร้านเดียวสิบ่เห็น สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีพ่อพี่น้อง
กินข้าวแรกน้ำกันเด้อมื้อนี้ก็เลิกนี่นะเพราะว่า มื้อใกล้ ไปเอามันไป
เนี่ย
เปิดมาบ่มา เปื่อยดีเฮ้ย เดี๋ยว น้ำจิ้มก็มี มาลามากินข้าวมั้ย
เอาไว้เขาดูมาไว้
ตับจิเดียม
ฮะ
ฮะ
ตับจิเดียม
จับขี้เกียจไม่ใช่เลย
เอาตั้งมามานั่งไว้
กินข้าวแล้วก่อนแม่สิพาไปจับไปไว้ ยังใส่มือบ่ได้เนาะมันร้อน
มากินข้าวก่อนล่ะมา
เอามามัมดูอะ จะอยากจะได้เพิ่นกินลูกมันเป็นกล่องนะ อืม แซ่บดีฮะ อืม
เอ้าแฟนเสือ อืม
รอบแรกอีกแล้วเนาะพี่น้อง
ตอนนั้นคือบ่ลบมันเลยเนาะ บ่คือเม็ดเนาะ
เออ ตอนแรกจะสงัดลมแต่เย็นเลย ตอนกลางเว็นนี่เทิงลมเทิงเย็น มันแน่แต่มีแดดให้พิง มาเด้อมากินไก่เด้อ กินไก่โยกเด้อ อุ๊ย เฮ้ย
จะอิ่มหรือบ่ล่ะ สบายดีกล่องก่อนดิ ไว้ เป็นหยัง เป็นคือขี้เกียจเนี่ย อืม
มาว่าอีดาวมากินข้าวแล้วแม่สิพาไปจับเกียบไปบ่ มาติมาหาแม่บ่ไว้บ่ไว้ หาแม่บ่ไว้ กินบ่ไก่เหรอ ฮะ
สบายดีกันดิล่ะ
สบายดีมากป่ะ อืมสบายดีป่ะ
เห็นเตอะอยู่ อืมนั่น ส่วนในกรณีข่าวว่าโควิดระบาดเลยนะพี่น้องเอ้ยเนาะฟังไอ้น้องฟังไทยเฮา ทาง สมุทรสาคร
มีหลายๆบ่
แถวมหาไชย การนำพม่าอยู่หลายเนาะ แต่ข้าอยู่ไทยบารอนก็เคยไปอยู่เนาะ แถวมหาไชย พม่าหลาย นี่เห็นข่าวเพิ่นตรวจตรวจแรงงานพม่าเนาะ กำลังเงียบไป
หมู กินไก่
มาสิได้ล็อกดาวน์อีกละ
ดูแลสุขภาพไปเด้อพ่อพี่น้อง ต่างประเทศแฮ่งหลายแล้ว
จึงบันไดสิเศร้าเนาะ
เค็ดน้ำจิ้มสีส้มส้มมันแซ่บแล้วเฮ้ย
อืม น้ำจิ้มซีฟู้ด
เออ กินแบบสีได้ซะ เอาอะไรลุงใหญ่โพด ต้องเป็นสีใครดีเนี่ยเอา อีหลาไปเอาตังค์หน่อยอีหลามานั่งไป ใส่เขาเลยติ ยามใดก็เห็นกินแต่ดีดอกเลย กินนุ่ม กินของกินเด่นกับกินนุ่มดอกน้ำคิง
กล้วยทำนี่ กินข้าวๆเลย
แซ่บบ่ลูก ฮะ แซ่บบ่ มาลองจับน้ำจิ้มไปดีกว่า เออแซ่บเลยแหละ หิวข้าวเฮ้ยเลิกลายมื้อนี้
เสือไก่สิเปื่อยเลย ก็เลยเลิกแน่ นั่งมันนี่คือบ่กินนั่ง กินบ่ล่ะนั่งไก่แซ่บหลาย
อือ ว่ามันยาย
ตุ้ม
เอาไว้แล้วอ่ะ เอาแบบแผนเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ จังแซ่บ
บ่เล่นได้ล่ะ
เอาทิม ไปเอาทิมไป ทิมไปดิ ทิมไปโต๊ะ ไปล้างมือ เออ สิไปบับบับเนี่ย
สบายดีกล้องอันนี้ล่ะ
ถูจาได้ดิ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบลงเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
สบายดี
สบายดีล่ะ
สบายดีมากบ่ เป็นอะไร